หากพูดถึงเอเชียในยุคก่อนปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ น้อยคนนักจะสามารถจินตนาการได้ถึงภาพของกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เฟื่องฟู และเทคโนโลยีที่ไฮเทคอย่างที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ สังคมการเกษตรที่เน้นการพึ่งพาสภาพอากาศตามฤดูกาล และการผลิตที่เน้นการใช้แรงงานมนุษย์ในยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถูกแทนที่ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆจนภาพของเอเชียในทุกวันนี้เต็มไปด้วยความเป็นสังคมเมืองที่แทบจะสมบูรณ์ ธุรกิจในเอเชียสามารถผลิตสินค้าและบริการที่มีมูลค่าเพิ่มสูงได้เกือบทุกประเภท จนมีธุรกิจเอเชียจำนวนไม่น้อยก้าวขึ้นมามีบทบาทเป็นผู้นำโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับประเทศจีนที่ปัจจุบันมีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ไม่แพ้ชาติใดในโลก และยังเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญของการเติบโตภาคเศรษฐกิจโลกนับจากนี้ นอกจากนี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา รัฐบาลจีนเองก็ได้มีการปฏิรูปแผนโครงสร้างทางเศรษฐกิจ เพิ่มศักยภาพในการวิจัยและพัฒนา ยกระดับคุณภาพชีวิต เน้นการสร้างสรรค์สินค้าและบริการที่มีมูลค่าเพิ่ม เพื่อการเติบโตที่ยั่งยืน โดยธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปโครงสร้างเหล่านี้ ถูกเรียกกันอย่างแพร่หลายในนามของ China New Economies หรือธุรกิจที่รองรับเศรษฐกิจจีนยุคใหม่ ในวันนี้ทางบลจ. Principal มีความภูมิใจจะนำเสนอ กองทุน Principal China Equity Fund หรือ Principal ซี เอช อี คิว กองทุนที่จะเปิดโอกาสให้นักลงทุนสามารถลงทุนและเติบโตไปพร้อมกับธุรกิจของจีน โดยรูปแบบการลงทุนของกองทุน Principal China Equity Fund จะเป็นการลงทุนในลักษณะ Fund of Fund ซึ่งรวบรวมกองทุนหุ้นจีนศักยภาพสูงไว้ในที่เดียว มีผู้จัดการกองทุนคอยติดตามและปรับสัดส่วนให้เข้ากับสถานการณ์การลงทุน มีการนำโมเดลในรูปแบบ Core and Satellite เข้ามาใช้งาน เพื่อช่วยจัดสรรการลงทุนให้เหมาะสม ตัวอย่างหุ้นที่ลงทุนส่วนมากก็จะเป็นหุ้นของธุรกิจกลุ่ม New Economy เช่น ควายโจเหมาไถ เจ้าของแบรนด์สุราระดับพรีเมียม ที่เป็นมากกว่าสุรา โดยมีราคาเริ่มต้นต่อขวดหลายพันบาท มีรายได้ในปี สองพันยี่สิบ เกือบ หนึ่งแสนล้านหยวน และมี Net Margin ที่สูงราว สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะเป็นหุ้นอย่างเจียงสุเหิงรุ่ยเมดิซิน ธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายยาสัญชาติจีนที่สามารถผลิตได้ตั้งแต่ยาสามัญประจำบ้าน อย่างยาแก้ปวด ไปจนถึงยารักษาโรคมะเร็ง และยารักษาโรคหัวใจ โดยในปี สองพันสิบเก้า เจียงสุเหิงรุ่ย มี gross margin สูงถึง แปดสิบหกจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าตัวอย่างในหุ้นของกองทุน Principal CHEQ นั้นนับว่ามีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งแนวทางที่เปิดโอกาสให้ผู้จัดการกองทุน มีการปรับสัดส่วนให้เข้ากับสถานการณ์การลงทุน ก็ทำให้กองทุน Principal CHEQ นี้ สามารถเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนเพิ่มเติม จากกลุ่มอุตสาหกรรมที่เติบโตสูง อย่าง Cloud Computing รถยนต์ไฟฟ้าในจีน และอื่นๆ ได้อีกด้วย สำหรับนักลงทุนท่านใดที่สนใจจะลงทุนในกองทุน Principal China Equity Fund ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่ตัวแทนการขายของบลจ. Principal ทั่วประเทศ